ขั้นตอนของการต่อปากกระเป๋านะคะ หรือเก็บขอบชิ้นงานด้านบน เราก็จะเริ่มจากด้านข้างที่เป็นหนึ่งชิ้น เริ่มจากหลักสามทีฝั่งซ้ายนะคะ ถักวนซ้าย ขึ้นหนึ่งโซ่นับเป็น X ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ถักต่อไปให้ได้ หก เอ็กซ์ นะคะ ก็จะมาถึงช่องที่เป็นโซ่ให้เราถัก X ค่อมเส้นโซ่เลยค่ะ ได้เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ จากนั้นเราจะถักเชื่อมสองชิ้นนะคะ ด้วยการถัก A ค่อมสองชิ้นที่ติดกันแบบนี้นะคะ พยายามดึงรวบให้มันมาชิดกันมากที่สุดค่ะ แล้วก็ถักอีก หนึ่ง เอ็กซ์ ลงในช่องนะคะ แล้วก็ถัก X ลงในช่องปกติ เราก็จะถักเก็บขอบแบบนี้นะคะ ไปจนหมดแถวเลย จบหลักสุดท้ายนะคะ ยกห่วงขึ้นสูงถอดเข็มออก แทงลอดมาจากด้านหลังหลักที่สองออกมาด้านหน้านะคะ ควักห่วงตัวเนี้ยไปไว้ด้านหลัง เสร็จแล้วแทงเข็มลงในหลักที่สองเดิมเนี่ยค่ะ แล้วก็ควักไหมออกมาด้านหน้า แล้วก็แทงกลับเข้าไปในห่วงที่อยู่ด้านหลังแบบนี้ ควักไหมลอดสองห่วงนี้นะคะขึ้นมาก็จะได้เป็น X ตัวที่หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆถักตามเก๋นะคะ X มันจะล่นไปข้างหน้าหนึ่งหลักเสมอ จากนั้นเพื่อนๆถักตามแพทเทิร์นนี้เลยค่ะ จนครบห้าแถว ลักษณะงานที่ได้ก็จะไม่มีการขึ้นหนึ่งโซ่ แล้วก็ไม่มีรอยเก็บสีนะคะ ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายของแถวที่ห้าแล้วเราก็ตัดไหมดึงไหมออกนะคะ ร้อยเข้าไปในเข็มแล้วก็สอยเข้าไปที่หลักที่สองไปด้านหลังสองเส้นแบบนี้ แล้วก็สอยไปที่หลักเส้นหลังของหลักสุดท้ายนะคะ หนึ่งเส้นดึงกระชับให้เป็นลักษณะหลัก เท่าๆกันกับหลักอื่นนะคะ จากนั้นก็แทงไปที่เส้นหลักด้านหลังเพื่อที่จะเก็บปลายไหมค่ะ สอยลอดเส้นหลักที่อยู่ด้านในชิ้นงานนะคะ ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเก็บปลายไหม สอยลอดได้สักสี่ห้าหลักแล้วนะคะ ให้เราล็อกไหมแบบนี้ แล้วก็สอยต่อไปอีกสี่ห้าหลักตัดไหมออกได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาถักสายกระเป๋านะคะ ให้เราเหลือไหมเริ่มต้นนะคะ ยาว ยาวกว่าในคลิปประมาณสองเท่าเลยค่ะ เพื่อที่จะใช้เย็บติดกับตัวกระเป๋า ทีนี้เราก็จะขึ้นงานแบบเส้นโซ่นะคะ ทั้งหมดหกโซ่ฐาน จากนั้นเราขึ้นหนึ่งโซ่ แล้วถัก X ในโซ่ถัดไปค่ะ แล้วก็ถักต่อจะได้ทั้งหมด หก X นะคะ ทีนี้เราก็จะขึ้นแถวที่สองนะคะ ขึ้นหนึ่งโซ่ แล้วก็พลิกกลับด้าน ถักลงในช่องหลักให้ได้ หก X นะคะ หลักสุดท้ายของแถวที่สอง เราก็ยังแทงในช่องหลัก โดยลอดเส้นหลักสองเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถัก X ขึ้นมา แถวที่สามขึ้นหนึ่งโซ่ พลิกกลับด้าน ถักลงในช่องหลัก แต่จะต่างตรงที่หลักสุดท้ายนะคะ เราจะไม่แทงลงในช่องหลักแล้ว แต่ว่าเราจะแทงไปที่ด้านข้าง แล้วค่อยถัก X ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ขอบของสายกระเป๋าของเรา มันเป็นเส้นตรงเสมอกัน จากนั้นก็จะถักเหมือนแถวที่สามขึ้นไปเรื่อยๆ สายด้านหลังเก๋จะถัก หนึ่งร้อยยี่สิบ แถว ส่วนสายด้านหน้าจะถัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แถวนะคะ เพราะว่าสายด้านหน้าเก๋จะเล่นลูกเล่นให้มันมีสายพาดที่หน้ากระเป๋าค่ะ ถักสายเสร็จหนึ่งเส้นนะคะ ให้เหลือปลายไหมยาวประมาณสองฟุตเลย เอาไว้เย็บติดกระเป๋าค่ะ อันนี้เก๋แก้งานนะคะ เพราะว่าไหมที่เก๋เหลือเอาไว้เย็บอะค่ะ มันสั้นเกินไป เก๋ก็เลยต้องเอาไหมเส้นใหม่มาต่อให้มันยาวเพื่อที่จะเย็บติดกับกระเป๋าได้ง่ายๆ อันนี้คือด้านข้างกระเป๋านะคะ หนึ่งชิ้นลาย แล้วก็นับมาอีกหนึ่งชิ้นลาย เราจะเย็บติดระหว่างตรงนี้นะคะ ก็เปิดแล้วก็หงายแบบนี้ เราจะใช้เส้นที่ต่อสองชิ้นงานนะคะ เป็นเส้นกลาง ทีนี้นับมาจากแถวที่หนึ่งที่เราถักขอบค่ะ นับออกมาหนึ่ง สองนะคะ แล้วก็นับแบ่งครึ่งไปทางซ้ายนะคะ สามหลัก เราก็จะเย็บเส้นตรงนี้นะคะ หนึ่งเส้นติดกับสายกระเป๋าของเรา หนึ่งหลัก เย็บติดคู่หลักแบบนี้นะคะ สองครั้ง แล้วก็สอยคู่หลักต่อไปนะคะ จนได้ทั้งหมดหกคู่ ครบหกคู่แล้วนะคะ สอยไปที่ด้านหลังของสายกระเป๋าแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเปิดสายกระเป๋าขึ้นแล้วก็สอยที่เส้นหลักด้านในชิ้นงานของตัวกระเป๋านะคะ ไปออกที่เส้นหลักของแถวสุดท้าย ทีนี้เราจะเย็บขอบของตัวกระเป๋านะคะ ติดกับสายโดยนับขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สามแถวนะคะ แล้วก็เย็บแนวนี้ติดกับขอบของกระเป๋า โดยที่จะเย็บแบบด้นถอยหลังค่ะ ตรงนี้เก๋จะล็อกไหมเย็บนะคะ หนึ่งครั้งไม่ให้มันขยับ เสร็จแล้วเอาตัวกับสายนะคะ มาแนบติดกัน เพื่อที่จะหาหลักแรกในการเย็บ ก็จะเริ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็เย็บด้นถอยหลังให้ได้ทั้งหมด หกคู่หลักนะคะ พลิกไปดูเส้นเย็บด้านหลังนะคะ ถ้าเราสอยเหนือเส้นเย็บก็สอยเหนือเส้นเย็บให้หมดทุกเส้นนะคะ มันจะได้เฉียงไปทางเดียวกันแบบสวยๆอะค่ะ นี่นะคะ เราสอยให้มันเฉียงแบบนี้ เป็นแนวเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็ทำการเย็บซ่อนปลายไหมค่ะ แล้วตัดออก สายด้านหลังกระเป๋าเราก็จะเย็บแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นสายด้านหน้าที่เราจะปล่อยให้มันพาดกระเป๋าด้านหน้านะคะ ก็จะนับมาให้ครบ ร้อยยี่สิบ แถวก่อน แล้วก็มาร์กเอาไว้นะคะ ที่ปลายแถว ร้อยยี่สิบ เราก็จะเย็บติดที่ด้านหน้า ในแถวที่สองของตัวกระเป๋าค่ะ ใช้ไหมเย็บนะคะ สอยที่ด้านในตัวกระเป๋าก่อนในแถวที่สอง สอยหนึ่งเส้นค่อมเพื่อที่จะล็อกไหมเย็บนะคะ สอยต่อไปนะคะ ไปออกตรงหลักที่เรามาร์กเอาไว้ว่าจะเย็บติดกับสายค่ะ เย็บค่อมติดทีละคู่หลักแบบด้นถอยหลังเหมือนตอนที่เราเย็บขอบกระเป๋าติดกับตัวสายอะค่ะ เสร็จแล้วเราจะเย็บขอบของกระเป๋านะคะ ติดกับสายกระเป๋าขึ้นมาจากแถวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นับขึ้นมาสามแถว แล้วก็เย็บติดกับขอบกระเป๋านะคะ ครบหกคู่หลักแล้วเราก็เย็บซ่อนปลายไว้ด้านในชิ้นงาน แล้วก็ตัดปลายไหมที่เหลือทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆจะทำซับในมาเย็บติดหรือไม่ทำก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้กระดุมแม่เหล็กขนาด สิบแปด มิลค่ะ มาปิดปากกระเป๋า